อ้าวนี้ก็จะมีของมารีวิวอีกแล้วนะครับ เป็น Beyblade นั่นเองนะครับ <laughs> ติดต่อกันหลายๆคลิปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นดราก้อนร่างของ ร่าง BU เว้ย นี่ มันตกลง BU มันย่อมาจากอะไร Battle Ultimate ปะ <laughs> ใช่ป่าวะ Burst เอ้ย Burst Ultimate ดิ เออ ใช่ป่าวะ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์หน่อยไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันชื่อว่า Gatling Dragon โอ้ โอ้ ชื่อ Gatling Dragon เหมือน Gatling Daiger วะ ไอ้เหี้ย Daiger G มันชื่อนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน ตัวนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรเนอะเฮ้ย มันมีอันนี้มาให้ มีตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ เกียร์ปะ เออ มีเกียร์มาให้ น่าจะเป็นของไอ้นี่ ของ บาเลียนร่างเนี้ย เออ ร่าง BU เดี๋ยวไปหยิบมาอยู่ในกล่อง ผมเฉยๆกับตัวนี้มากเลยนะ ผมตื่นเต้นกับอันนี้มากกว่าเว้ย ผมอยากที่จริงผมอยากรีวิวตัวนี้ก่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาตามคิว <laughs> ตามคิวยิ่งอยากรีวิวตัวนี้มากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตามคิวนี่ดราก้อนก่อน โอเค เดี๋ยวขอแกะโชว์เลยแล้วกัน ปกติผมจะอย่างที่บอกว่าเก็บกล่องเนะก็จะทนุถนอมหน่อยเวลาแกะนะครับ Driver เป็น Charge Metal เป็น Charge Metal ฮะ Charge Metal แต่มันเป็น Dash เดี๋ยวนะ เป็น Metal ด้วยเป็น Dash ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ แล้วก็เป็นตัวส่วนนี่ ที่จริงใครชอบดราก้อนก็เก็บนะ ที่จริงใครชอบตัวไหนก็แนะนำให้เก็บทุกตัวเว้ย จริง เป็นแบบมันเป็นความชอบของเราอะเออเก็บแม่งทุกตัวเลย ชอบตัวไหนเก็บแม่งทุกตัว นี่ดราก้อนนะครับ เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าติดออกมาจะสวยงามขนาดไหน คือที่จริงผมติดทุกตัวเว้ย เพราะว่าเห็นน้องบางคนไม่ได้ติดอาจจะขี้เกียจ เพราะว่าแบบอยากแกะแล้วเล่นเลยอะไรเงี้ย คือที่จริง Beyblade มันน่าจะเป็นแบบ ไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็ได้อะแบบว่ามาแบบมาเป็นสีเลยอะแล้วก็เพิ่มอาจจะเพิ่มตังค์นิดหน่อยค่าให้มันทำสี <laughs> อะไรอย่างงี้ปะจะได้แบบไม่ต้องขี้เกียจติดสติกเกอร์กัน หรือไม่มีปัญหา <laughs> ที่จริงกูมี กูขี้เกียจติด นี่ เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงฮะไปติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Gatling Dragon นะฮะ คือผมเป็น ไม่ใช่แฟนของดราก้อนเว้ยก็เลยรู้สึกเฉยๆนะ แล้วก็ลูกมันใหญ่มากเลย เมื่อกี้ลองเอาไปหมุนมาแล้วรู้สึกว่าลูกมันใหญ่กว่าBU ลูกอื่นมากๆอะอย่างเช่นแบบ ผมคิดว่าตัวฟินิกซ์นี่ใหญ่แล้วนะ โหมาเจอ Dragon นี่ใหญ่กว่าอีกอะแล้วก็หนักด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ driver นะครับเป็นมันเป็นเหล็กนี่เนอะ ก็ ตัว Dragon เนี่ยร่างนี้ เหมือนกับว่าตอนพอโดนชนมากๆเนี่ยพอมันเห็นสปริงตรงนี้ไหมพอมันไปถึงสปริงปุ๊บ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 มันจะเป็นเหมือนตัวกัน burst เว้ย ไอตรงนี้มันจะยื่นออกมานะเนี่ยมันเป็นสปริงเนี่ย มันเป็นสปริงเว้ย ผมชอบนิดนึงอ่ะชอบกิมมิคแปลกๆของแม่ง <laughs> ที่แบบไอ้หลังๆคนดีไซน์ Beyblade นี่ก็ชอบคิดอะไรแปลกๆกันเยอะเหมือนกันนะ ก็ตัวชิ้นส่วนเสริมที่ให้มากับกล่องนะครับก็เป็นของตัวบาเรียนนะฮะนี่เอามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะส่วนไอตัวที่จริงไอตัวข้างล่างมันผมไม่มีนะผมไปเอามาจากไอกล่อง random ที่สั่งไดเกอร์ V2 แยกมามันเลยได้ชิ้นนี้มาด้วยไอชิ้นข้างใต้ตูดเกียร์นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปหมุนตีกันให้ดูแหละว่าตอนหมุนแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไป หมุนกันดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะเอาตัว Gatling Dragon มาไล่ตีกับตัวอื่นกันนะครับ ก็เอา Dragon มา เอาเรื่อง เฮ้ย อ่ะมา ที่จริงให้ผมเดาได้นะว่า Ragnarok ร่างนี้น่าจะเป็นร่างสุดท้ายนะมันน่าจะไม่มีแล้วนะเพราะว่าร่างนี้แม่งเก่งมากอะ เนี่ยดูดิดราก้อนเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยแพ้แร็กนาร็อก เก่งเกิน โอ้โหเฮียล่ะโคตรเก่งเลยโคตรชอบอ่ะ โคตรชอบสายแบบแม่งเป็นสายแท้ง เอ้ยออกปะเนี่ยโอ้ไม่ออก เฮ้ยเสมอเฉย เสมอเพราะว่าโดนขอบสนามไอ้บ้าไอ้เริ่มเยอะละ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันออกน้อยอย่างวะอ๋อมาออกเดี๋ยวก็ออกต่อนี่นะ โอ้ยนั่นแหละ อุ้ยโหดีแรงอยู่ คือตัวเนี้ยผมเปลี่ยนคอมโบนิดหน่อยเว้ยใช้อันนี้ที่มันเบานะ อาจจะต้องโมใหม่รอแบบเพราะว่า ตอนนี้ KC Toy เขาประกาศขึ้นภาคไดนาไมต์แล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวรอมีแข่งอีกก็เดี๋ยวผมไปเล่นอีกเว้ยก็รู้สึกว่าอยากเล่นภาคไดนาไมต์เหมือนกัน มันก็สนุกดี โอเค ดราก้อนต้องโมแน่นอนอ่ะ แต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เอาเป็นอย่างนี้ไปก่อน เห็นปะ ตัวอื่นผมก็โมเล่นไว้แล้ว <laughs> อย่างอันนี้ก็ใส่ driver นี้ไว้ แพ้แล้วดราก้อน <laughs> แล้วก็เป็น ลองกินุสนะ ที่จริงสนามนี้แม่งไม่เหมาะเล่น ไม่เหมาะเล่น BU เลยเว้ย โอ้อะไรวะ อะไรของกูเนี่ย เอ้ย เอ้ยดิ เอ้ยจะหมดเสมอหรือเปล่า <laughs> ไปดูเอง ไปดูเอง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับตัวดราก้อน ภาค BU Gatling Dragon ใช่ไหมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปก็เป็น Excalibur นะ แล้วก็เดี๋ยวตาไอ Kerbeus ในตัว Random จะตามมาทีหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงก็ได้ดูแน่นอน ไงกูก็เก็บทุกตัวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปของ Excalibur ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย